ฮิเมะคุจิ ปากเจ้าหญิงตำนานผีญี่ปุ่นสยองขวัญที่ไม่ใช่แค่เรื่องปากแต่คือบาดแผลของจิตใจเรื่องเล่าณเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ช่วงยุคเอโดะมีตำนานเล่าขานกันมาว่ามีหญิงสาวงามผู้หนึ่งนามว่าฮิเมะเธอเป็นลูกสาวของขุนนางระดับสูงผู้มีใบหน้าสวยราวกับเทพธิดาใครที่ได้พบเห็นต่างหลงไหลในความงามของเธอแต่ฮิเมะกลับไม่เคยยิ้ม ไม่เคยพูด ไม่มีใครเคยได้ยินเสียงของเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อเธออายุได้ 17 ปีได้มีการจัดงานมั่นหมายระหว่างเธอกับชายหนุ่ม จากตระกูลใหญ่ฮิเมะพยายามจะขัดขืนแต่ไม่ นมีใครรับฟังเธอร้องไห้ในความเงียบเสียงในใจของเธอไม่มีใครได้ยิน ในคืนก่อนวันมั่นฮิเมะหนีออกจากคฤหาสน์หายตัวไปในป่าอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบเธออีกเลยหลายปีต่อมาเริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับหญิงสาว ในชุดกิโมโนสีขาวเดินวงเวียนอยู่ในป่าผู้ที่บังเอิญพบจะเห็นเพียงเธอยืนหันหลัง และเมื่อเข้าไปใกล้เธอจะหันหน้ากลับมาเผยรอยยิ้มแสนน่าสะพรึงลักษณะของฮิเมะคุจิใบหน้าขาวซีดดวงตากลมโตที่มักเปื้อนน้ำตาชุดกิโมโนเก่าขาดรุ่งริ่งแต่งดงามอย่างเศร้าสร้อยปากของเธอถูกฉีกว้างจากหูถึงหูมีรอยเย็บด้วยด้ายไหมสีแดงสดเธอมักจะถามด้วยเสียงกระซิบเย็นเยียบว่าข้าสวยไหม หากผู้ ตอบว่าสวย เธอจะยิ้มแล้วกระซิบว่าแบบนี้หรือเปล่า ก่อนจะดึงด้ายที่เย็บปากออกเผยให้เห็นแผลเวอและเลือดสดๆแล้วลากผู้ตอบไปสู่ความตาย หากตอบว่าไม่สวย เธอจะฉีกปากเหยื่อให้เหมือนกับเธอตำนานว่าด้วย ปากเจ้าหญิงชาวบ้านเล่ากันว่าปากที่ถูกกอเย็บนั้นไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุ หรือความบ้าคลั่งแต่เป็นฝีมือของพ่อแท้ๆของเธอเองที่สั่งให้เย็บปากลูกสาวเพื่อให้เงียบงามสมหญิง และไม่อวดดีต่อโชคชะตาตั้งแต่นั้น มาฮิเมะคุจิกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือแต่ต้องการให้โลกรู้สึกเจ็บปวดแบบเดียวกับเธอ